มาดูความร่วมมือด้านความมั่นคงของสหรัฐกับญี่ปุ่นที่ยกระดับมากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งค่ะหลังจากผู้นำทั้งสองคนประกาศยกระดับความร่วมมือด้านกลาโหมครั้งใหญ่ที่สุด โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐประกาศว่าสหรัฐและญี่ปุ่นเดินหน้าสู่การพัฒนาโครงสร้างของกองบัญชาการกองทัพให้ญี่ปุ่นนะคะได้ทันสมัยเพื่อส่งเสริมการปฏิบัติงานและวางแผนของทั้งสองประเทศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากผู้นำสหรัฐและผู้นำญี่ปุ่นใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาค
Together, our countries are taking significant steps to strengthen defense security cooperation. We're modernizing command and control structures, and we're increasing the interoperability and planning of our militaries so they can work together in a seamless and effective way. This is the most significant upgrade in our alliance since it was first established.
ผู้นำทั้งสองประเทศยังประกาศแผนการให้นักบินอวกาศญี่ปุ่นเข้าร่วมในภารกิจสำรวจดวงจันทร์ขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซานอกจากนี้สหรัฐ ญี่ปุ่นและออสเตรเลียก็จะร่วมมือการพัฒนาเครือข่ายระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ด้วยค่ะ สำหรับการปรับโครงสร้างกองบัญชาการร่วมของทั้งสองประเทศมีเป้าหมายเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากจีนเกาหลีเหนือและรัสเซีย ปัจจุบันกองกำลังสหรัฐทั้ง 3 เหล่าทัพในญี่ปุ่นอยู่ภายใต้การควบคุมของนายพล 3 ดาวในสังกัดกองบัญชาการสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิก ทำให้ผู้บัญชาการทหารสหรัฐมีอำนาจจำกัดในการจัดการฐานทัพและกำลังพล รวมทั้งไม่สามารถตัดสินใจในเชิงยุทธศาสตร์ได้ โครงสร้างดังกล่าวแตกต่างจากการบัญชาการร่วมระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของนายพล 4 ดาว สาเหตุของการจัดวางโครงสร้างนี้ก็มาจากประวัติศาสตร์หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงนะคะ เนื่องจากช่วงเวลานั้นสหรัฐมองว่าญี่ปุ่นเป็นเพียงจุดพักกำลังพลและจุดขนถ่ายกำลังบำรุงเพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในสถานที่อื่นๆเท่านั้น ขณะที่ความผันผวนของการเมืองระหว่างประเทศก็ทำให้สหรัฐพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการระดับนายพล 4 ดาวเพื่อเพิ่มอำนาจในการสั่งการมากขึ้น แผนการนี้จะถูกหยิบยกขึ้นมาหารือกันในรายละเอียดระหว่างการหารือของรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีกลาโหมของสองประเทศอีกครั้งในปีนี้ค่ะ ญี่ปุ่นนั้นถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของสหรัฐนะคะในการคานอำนาจกับจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและป้องปรามความพยายามในการใช้กำลังผนวกไต้หวันในอนาคต ปัจจุบันสหรัฐประจำการกำลังพลประมาณ 54,000 นายส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดโอกินาวะทางตอนใต้ของประเทศ เมื่อปีที่แล้วญี่ปุ่นประกาศเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมอีก 2 เท่าและวางแผนจัดซื้อขีปนาวุธหลายร้อยลูกที่มีพิสัยทำการไกลถึง 1,000 กิโลเมตร นอกจากนี้ญี่ปุ่นก็ยังมีความสำคัญต่อสหรัฐที่น่าจะก้าวเข้ามาเป็นฐานการผลิตเครื่องกระสุนและอู่ต่อเรือสำหรับซ่อมบำรุงเรือรบสหรัฐ การแถลงข่าวร่วมของผู้นำทั้งสองคนที่ทำเนียบขาวนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็ได้ย้ำถึงความสำคัญของการสร้างสันติภาพในช่องแคบไต้หวันค่ะ
日米、インド太平洋、そして世界が将来にわたり平和と安定、繁栄を享受するためには、法の支配に基づく自由で開かれた国際秩序を断固として守り、一層盤石にしていかなければなりません。
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐและญี่ปุ่นด้วยท่าทีแข็งกร้าว
感谢发言。东方卫视记者那我们关注到据报道，10 号拜登会见岸田文雄，并发表。
และระบุว่าผู้นำทั้งสองประเทศใส่ร้ายป้ายสีและโจมตีจีนโดยตรง
因为协助中国军方采购人工智慧晶片。
我们注意到美日领导人峰会的一些动向。美日不顾中方的严重关切，在台湾涉海等问题上对中方抹黑攻击，粗暴干涉中国内政，严重违背国际关系基本准则。中方对此强烈不满和坚决反对，已向有关方面提出严正交涉。美日关系不应针对他国或损害他国利益，不应破坏地区和平稳定。
การผนึกกำลังระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นในครั้งนี้ยังมีเป้าหมายเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากรัสเซียด้วยนะคะ ปัจจุบันญี่ปุ่นกับรัสเซียยังมีข้อพิพาทเหนือหมู่เกาะคูริล ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญขั้นกลางระหว่างญี่ปุ่นกับรัสเซีย หลังจากญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปี 1945 กองทัพสหภาพโซเวียตบุกยึดแนวหมู่เกาะคูริลไว้ได้ทั้งหมด พื้นที่พิพาทของรัสเซียกับญี่ปุ่นคือ 4 เกาะทางใต้ของหมู่เกาะคูริลหลังจากที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่บริเวณนี้ ความกังวลของญี่ปุ่นเกี่ยวกับพื้นที่พิพาทหมู่เกาะคูริลก็เพิ่มมากขึ้นหลังจากสงครามในยูเครนเปิดฉากเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 เนื่องจากหมู่เกาะแห่งนี้เป็นจุดเปราะบางอีกจุดหนึ่งของภูมิภาค และรัสเซียกับญี่ปุ่นก็ยังไม่สามารถลงนามในข้อตกลงสันติภาพได้ นอกจากนี้รัสเซียยังตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นด้วยการถอนตัวจากข้อตกลงความร่วมมือหมู่เกาะคูริลอีกด้วย คิชิดะนั้นมีกำหนดขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ต่อสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดไตรภาคีกับผู้นำสหรัฐและเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ค่ะ การประชุมสุดยอดไตรภาคีระหว่างผู้นำสหรัฐญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์นั้นเกิดขึ้นในขณะที่อุณหภูมิความขัดแย้งในทะเลจีนใต้กำลังร้อนระอุนะคะหลังจากเรือหน่วยยามชายฝั่งจีนเผชิญหน้ากับเรือประมงฟิลิปปินส์ที่ปฏิบัติภารกิจส่งเสบียงให้กับทหารฟิลิปปินส์ที่ประจำการอยู่ที่ซากเรือรบบริเวณสันดอนโทมัสที่ 2 หลายครั้ง ขณะที่นักเคลื่อนไหวชาวฟิลิปปินส์หลายร้อยคนได้รวมตัวกันในกรุงมะนิลาเพื่อประท้วงต่อต้านการประชุมไตรภาคีในครั้งนี้ค่ะให้เหตุผลว่าผู้นำทั้ง 3 คนกำลังนำประเด็นเกี่ยวกับอธิปไตยเหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้ของฟิลิปปินส์มาเป็นเครื่องมือเอื้อประโยชน์ให้สหรัฐมากเกินไปและการกระทำดังกล่าวก็จะยิ่งทำให้ความตึงเครียดทวีความรุนแรงมากขึ้นได้ค่ะ